ลี่เซ้งจ๋าจากคู่เราตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับ
feedback
ครับผม
ดีมากเลย
feedback ตอนนี้ดีมากจนถึงเมื่อคืนนี้อีพีอี
ใช่ครับ
พี สิบสี่ ที่ได้ดูกันไปที่ช่องก็โอ้เรียกได้ว่าทุกคนมาตอบทวิตกันสนุก
เออ
ใช
มากเลยเมื่อวานเป็นเหมือนว่ามาร่วมส่งท้ายตัวละครกับสุนิยายเมื่อวานทุกคนช่วยกันเต็มที่แล้วแล้วก็พวกเราก็เมาส์มอยตอบคอมเมนต์ตอบอะไรกันสนุกสนานนะก็ดีใจครับที่แบบที่ทุกคนร่วมเดินทางมากับพวกเราจนถึง
่
อี พี สิบสี่ ก็ดีใจมากๆครับที่ทุกคนยังไม่ปล่อยมือกัน
อืม
พี่เซ้งยังไงบ้างครับ feedback ดีมาก
อะไรนะฮะ
feedback กระแสดีมาก
feedback ดีมากครับ
เสียงอืม
ดีใจครับดีใจมากเลยครับ เพราะว่าจริงๆ ตั้งแต่ช่วง อี พี หนึ่ง เราค่อยๆ เห็นพี่ๆเขาค่อยๆ
อืม
แบบมีความสุขกับซีรีส์ของเราค่อยๆ มีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมจนวันนี้เนี่ยแหละครับที่เมื่อวานเราได้ดูสดกันทางช่องสามกันไปแล้วแล้ววันเนี้ยเรามา rerun กันในโรงเหมือนเรามาเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยแหละครับที่พวกเราได้มาร่วมส่งตัวละครด้วยกันมาร่วมมีความสุขมีรอยยิ้มมีความทรงจำด้วยกันเนี่ยแหละครับก็ดีใจมากๆที่วันนี้พี่ๆทุกคนมาแล้วก็รวมถึงแบบทวิตต่างๆในโซเชียลพวกเราได้เข้าไปอ่านทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยครับ
ใช่
ตอนนี้ก็
เหมือนกับค่อยๆ
ใช่แล้ว
เออค่อยๆแบบ
ค่อยๆอ่าเป็นที่ตอบรับของพี่ๆแฟนคลับเนาะก็เลย
อ่า
ครับใช
ขึ้น่แท่นคู่จิ้นที่มาแรงเลยตอน
ขึ้นแท่นเป็นคู่จิ้นที่มาแรง
โอ้ยขอบคุณ
นี้
เออมี
ครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
แฟน
พี่ๆทุกคนครับผัม
บ
เรารู้สึกไงบ้างครับแบบแฟนคลับแบบ support เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็ดีดีใจดีใจที่แบบพี่ๆพี่ๆเขาเรียกว่ามีความสุขกับตัวละครเหนือโต๊ะเนาะ
ดีใจ อืม
ใช่ก็ก็ที่จริงแล้วก็คือความรักของพี่เหนือกับน้องโต๊ะก็แค่เขารักกัน
อืม
ก็ดีใจที่พี่ๆได้เห็นมุมมองความรักของเหนือโต๊ะได้แบบสวยงามขนาดนี้แล้วก็ให้แบบว่าได้เป็นคู่จิ้นแบบว่าแบบนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับดีใจมาก
ฮอตขนาดนั้นใช่ ดีใจใช่
จากนี้มันจะต้องพัฒนาหรืออะไรขึ้นเพิ่มขึ้นไหมครับแบบการแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีครับเราก็เรียกได้ว่าเราก็มีอีกเรื่องหนึ่งใช่
ใช่ครับมีอีกโปรเจกต์หนึ่งเหมือนกัน
โปรเจกต์หนึ่งใช่ก็พวกเราก็ยังเล่นคู่กันนี่แหละครับผมก็เรียกได้ว่าพัฒนาไปเรื่อยๆเดินจับมือกันไปเรื่อยๆใช่ครับผม
อะไรนะจับมือกันยังไงนะจับมือยังไงนะ
เดินจับมือกัน
อ๋อจับมือ
เอ
กระเป๋าแกกระเป๋า
กันอย่างนี้
มือ
อ
แกแฮ่แฮ่
ไว้เราไปด้วยกันเพลงมาเลยไหมฮะเพลงเลยไหมฮะ
โอเค
ใช่ครับ
คือคือคู่ของเราก็จะมีเคมีที่อะไรที่แบบเสิร์ฟให้แฟนคลับได้เห็น moment แบบจิ้นจิ้นฟินฟินกันอยู่ตลอด
ที่จริงพวกเราก็คุยกันอย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว พวกเราก็ตั้งแต่ตอนที่เจอน้องตั้งแต่แรกพวกเราก็คุยกันแบบนี้พวกเราก็เรียกได้ว่าพวกเรามีมีความสุขที่แบบว่าเราได้อยู่ด้วยกันได้คุยกันได้แบบว่าได้ปล่อยมุกโบ๊ะบ๊ะตอนแรกก็แบบว่าจะขายหล่อเนาะตอนนี้เริ่มเป็นขายตลกแล้ว
เออ
ขายตลก
<laughs> พวกเราเป็นเป็นอย่างเงี้ยครับผมใช่
ใช่ เพราะว่าสนิทกันแหละครับพอเวลาเราเล่นหรือเวลาเราทำอะไรด้วยกันมันเลยเป็นความสบายสบายอยู่ด้วยกันเหมือนแบบอยู่กับพี่อยู่กับเพื่อนอยู่กับแบบคนที่เราสบายใจแบบเนี้ยครับผมใช่
ใช่ ปล่อยอะไรมารับได้หมด
ใช่ครับ
รับไม่รับอีกที
อีกทีหนึ่ง
อย่างนี้แบบแอบกังวลไหมกระแสพอแบบคู่เรามาแรงก็จะถูกไปถูกเทียบกับคู่อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ๋อจริงๆผมเชื่อว่าอย่าไปเทียบเลยครับเพราะว่าเหมือนว่าพวกเราก็ต้องการถ่ายทอดเรื่องราวตัวละครหรือว่าเรื่องราวการแอบหลงรักของพวกเรา
ใช่ ใช่
ในรูปแบบนี้แล้วก็ทุกคนชอบทุกคนมีความสุขแบบนี้ดีกว่าครับเรียกว่าแต่ละเรื่องก็จะมี character เป็นของเราเองเรียกว่าก็ดีใจที่แบบเรื่องแอบหลงรักของพวกเราอะได้ไป touch ใจพี่ๆเขาแล้วก็ให้ทุกคนได้ติดตามจนถึงปัจจุบันก็ขอบคุณพี่ๆทุกคน
เออ
ใช่ครับผม
มากดีกว่าครับ
อย่างพอแบบแฟนคลับ
อืม
support อะไรอย่างนี้จะมีแบบชื่อดงชื่อด้อมอะไรของเราไหมเออหลายคู่ก็มีแอบคิดไปไหม
ใช่มีแอบคิดไว้หรือยัง
ก็ให้
หลายคู่ก็มีคิดเราก็มีตั้งไปแล้วนะบิลลี่เซ้ง
พี่ๆคิดให้หน่อยดีกว่านะครับผม
ใช่ครับจริงๆก็แอบคุยกันมาตลอดแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าเป็นจริงเป็นจังหรือว่าได้ออกมาเป็นชื่อก็ยังแบบว่าแยบแยบคุยกันเล่นๆตลอดว่าพี่ครับเราเรายังไง
ใช่ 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 นะให้พี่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 ตั้งให้ดีกว่า
ถ้านึกออกนี่ลองแบบว่าแยบแยบมาได้นะ
อ่าพี่พี่พี่ตั้งให้ดีกว่าใช่
เอออ่ะที่คิดที่คิดไว้ที่คิดไว้ถ้าเกิดว่าอ่ะให้คิดเลยที่คุยกันไว้
ประมาณไหนดีอะที่คิดไว้อะ มันได้เลย
ชื่ออะไรบ้างเออ
ชื่ออะไรบ้าง
ชื่ออะไรหรอ แต่ว่าตอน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 นี้ก็มีอยู่แบบว่าบิลลี่เซ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
ใช่ครับ
ไปไปต่อไปต่อยอดกันเองนะครับผม
เออ
ถ้าเป็นแบบ keyword ใดๆก็ยังอาจจะยังไม่ได้มีมาก
เอาชื่อเอาชื่อมาก่อน
<laughs> ใช่ครับผม
ใช่ครับ
หลังจากนี้ก็จะได้เห็นผลงานกันอย่างต่อเนื่องเนาะมัน
ใช่ครับ
หลายคนถามว่าแบบเหมือนกับเอ่อหลายคนมองว่าบางทีเนี่ยคู่ซีรีส์เนี่ยพอจบไปแล้วปุ๊บมันเป็นการแค่แบบจุดเริ่มต้นเพื่อไปต่อยอดอย่างอื่นอย่างคู่เราเนี่ยมันจะแบบยังไงไหมเออจะแยกกัน
จะแยกกันไปทำอย่างอื่นไหมไป
อ๋อ นี่ครับพวกเราก็เดินจับมือกันไปอีกเรื่องเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผม
เออ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเรื่อยๆรอติดตามอีกเรื่องหนึ่งก็โอ้ดูเดือด
อืม
ดูเดือดครับผม
ดูเดือดครับผมเรียกว่า
ดูดุดุเนาะเรื่องโน้น
เรียกว่า dark เลยก็ได้ครับผมเรียกว่า
เออ
เรียกว่าพวกเราเรียกแบบดึงดึงร่างของกันอะ
เป็นอีกแบบประสบการณ์หนึ่งที่แบบว่า
ใช่ใช่
ค่อนข้างแบบว่าฉีกไปเลย
รอติดตามครับเร็วๆนี้เร็วๆนี้ครับกับรอบายใช่รอติดตาม
ใช่ครับ เร็วๆนี้ครับ
โอเค
ได้ครับผมขอบคุณครั
ขอบคุณบิลลี่เซ้ง
ขอบคุณคร
บ
ครับ
ับ
อ่าถ่ายรูปก่อน
เอาถ่ายรูปนะ insert นะครับ หมดแล้วจ้า
เองอะไรเองอะไร